สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเป็กกี้ ศรีธัญญาอัปเดตบ้านหลังใหม่เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ strong มากๆโดยเธอนั้นเริ่มจากการที่ไม่มีอะไรมาก่อนและปัจจุบันนั้นเธอก็ได้มีบ้านหลังใหญ่มีทรัพย์สินมากมายโดยการที่เธอขยันและช่วยกันหาเงินกับแฟนหนุ่มสำหรับเป็กกี้ ศรีธัญญาและยังคงออกมาอัปเดตความคืบหน้าของบ้านหลังใหม่กันอยู่เรื่อยๆสำหรับสาวสวยสายฮาอย่างเป็กกี้ ศรีธัญญาที่ทุ่มสุดตัวให้กับบ้านหลังใหม่ที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงอย่างมุมที่เป็นกระจกสกายวอล์กที่ยื่นออกมาไว้เป็นพื้นที่นอนดูดาวของบ้านที่สวยมากโดยล่าสุดเป็กกี้ก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าของบ้านหลังใหม่ให้เห็นอีกครั้งซึ่งเป็นมุมสระว่ายน้ำใต้กระจกสกายวอล์กโดยเจ้าตัวได้บอกว่ายังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ชื่นใจนะคะที่อยู่ในสระไม่ใช่น้ำนะคะหยาดเหงื่อของเราซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ test ระบบสระว่ายน้ำไปแล้วโดยเป็กกี้บอกว่าบ้านเลือกใช้ระบบน้ำแร่สีน้ำสวยถูกใจที่สุดเลยเพราะเป็นสีทะเลเมดิเตอร์เรเนียนงานนี้ก็เลยมีคอมเมนต์ของหลายคนที่เข้ามาชื่นชมความสวยรวมถึงอยากมาปาร์ตี้ที่บ้านตอนเสร็จแล้วอาทิเช่นมันจะเค็มไหมครับสวยมากครับคืนเท่าไหร่แม่จะไปพักแจ่มเลยครับคลาสซี่ผุดๆรางวัลชีวิตรอปาร์ตี้เปิดบ้านค่ะชื่นใจแทนค่ะเก่งมากๆเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ